อันนี้เป็นวัดสังกัส รัตนคีรีนะครับผมบนภูเขาสะแกกรังนะครับ ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ อยู่ในตัวเมืองนะครับผม ข้างล่าง ก็จะเป็นวิวเมืองอุทัยธานีนะครับผม มาอยู่บนนี้สามารถดู วิวเมืองอุทัยได้รอบเมืองเลยนะครับ โอ้ สวยงามฝั่งนู้นเป็นภูเขานะครับผม อุทัยธานีนะครับ